พ้ออีกแล้วจ้า พ้ออีกแล้ว ยอดหยังก็เจมลืมทุกเทื่อ เขียง <laughs> ยอดลืมติ โอ้โห เด็ดดังเปาะเลยจ้า นี่จ้ะ เด็ดดังเปาะเลย นี่จ้ะ ยอดอ่อนๆ อันนี้ยอดน้อย แต่ว่าก็แกงได้คือกัน บ่นึกว่าอยู่สวนเจ้าของก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ยอดงามงามเลย อ่ะ หักดังเปาะโลด อยู่แม่ต้น
นี่แม่ใหญ่
อันผู้เฒ่าแล้ววะ
เฮ็ดงานอีกแล้ว
อายุบ่ถึงคือใดบุ
เฮ็ดอีกแล้ว
เฮ็ดไม้ส่าว
เยอะ
ไม้ต้อยบักม่วง
ไม้ต้อยบักม่วงบ่
บ้านบักม่วง
ไม้ส่าวบักม่วงบ่
เออ ไม้ต้อยบักม่วง
เออ
มันมีง่ามของมันอย่างดีนะ
บ่ต้องเฮ็ดเลยแม่นบ่
เออ มีแต่สิฟันนี่ออก มัน
เอาเสียบจึ๊กแล้วก็บิดบิด
<laughs> เดี๋ยวไปบ้านสิไปต้อยบักม่วง
เออ ต้อยบักม่วงโชว์เลย เฮ็ดเอง บักม่วงเฮา อันดอกหลายหลาย
ฟันใส่ใส่ละหมก
ฟันใส่นั่นล่ะ ถ้าเบิ่ง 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 ถ้าเบิ่งคนฟัน เออ เออ แฮงดีแท้
งามแหม
ฮะ แฮงดีแท้
แหม คือดีแท้ยังวะ
เออ ได้แล้ว
แดดฮ้อน แดดฮ้อน สิเข้าฮ่ม